สวัสดีค่ะ พบกับครูพนารัตน์แซ่โลจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีค่ะ ซึ่งมาดูในเรื่องของเนื้อเรื่องนะคะ เรื่องของวรรณศิลป์และเรื่องของคำศัพท์และก็ข้อความที่ปรากฏในเนื้อเรื่องนะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะที่ครูได้สอนไปนะคะ ก็จะกล่าวถึงว่า
พระนางมัทรีเศร้าโศกเป็นอันมาก
พระเวสสันดรเนี่ยเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อพระนาง จึงคิดอุบายนะโดยแสร้งทำว่าเป็นหึงหวงต่อพระนางมัทรีแล้วก็กล่าวว่าพระนางมัทรีว่านอกใจเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความเศร้าให้คลายความเศร้านั้นนะกลายเป็นความโกรธแทนเข้ามาดูเนื้อเรื่องกันนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ในบทนี้นะจะเห็นได้ว่ามีคำศัพท์นะคะคำว่า
บริภาสนา
นะคะ อันนี้แปลว่ากล่าวโทษนะคะ และมีข้อความอีกข้อความหนึ่งค่ะ ข้อความที่ว่าที่ความโศกก็เสื่อมสางสงบจิตเพราะเจ็บใจ อันนี้นะคะ เป็นบทที่นะคะพระเวสสันดรนั้นนะคะ ได้กล่าวโทษพระนางมัทรีนะคะ เพื่อที่จะให้พระนางมัทรีนั้นเปลี่ยนความเศร้าโศกนะกลายเป็นความโกรธแทน เพราะว่าพระเวสสันดรใช้กลอุบายว่าหึงหวงต่อพระนางมัทรีนั่นเองค่ะค่ะ เมื่อถอดความมาในบทนี้ก็จะได้ว่านางมัทรีได้ยินคำบริภาษของพระเวสสันดรนะจากความเศร้าโศกที่กำลังอยู่นะคะ ก็คลายลงนะคะ เพราะเจ็บใจนะจึงก้มลงกราบพระเวสสันดรแล้วก็ทูลถามว่านะคะ ต่อมานะคะมาดูคำศัพท์ก่อนในบทนี้นะคะ มีคำว่ากระลีนะคะ กระลีนะคะ แปลว่าเหตุร้ายนะคะในแล้วก็มีคำว่าพยับ พยับแปลว่าครึ้มมืดมัว จากบทนี้นะคะ เราถอดความมาว่าพระนางมัทรีก็บอกว่าพระพุทธเจ้าข้าควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าด้วยเหตุที่ข้าพุทธเจ้านั้นกลับมาเวลาค่ำก็เพราะเกิดเหตุร้ายขึ้นในป่า ต้นไม้ต่างๆแปรปรวนไปหมดเลย ทั้งแผ่นดินก็สั่นหวั่นไหวสะเทือน มืดมนไปหมดไม่เห็นทางเลยที่จะเดินทางกลับมานะคะ ต่อมานะคะ บทนี้นะคะจะมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งคำว่าอโนไทยคำว่าอโนไทยนั้นกร่อนเสียงมาจากคำว่าอรุโนไทยนะคะ ซึ่งแปลว่าพระอาทิตย์ค่ะ ในบทนี้นะคะ ได้ถอดความมาว่าพระนางมัทรีก็กล่าวว่า ข้าพระพุทธเจ้านั้นก็รีบเดินทางกลับมาโดยไม่ได้หยุดสักนิดเลยแต่เดินมาก็เกิดเหตุประหลาดขึ้นในกลางป่าอีกมีสิงโตเสือโคร่งแล้วก็เสือเหลืองเนี่ยมาขวางทางอยู่ไม่สามารถจะเดินทางต่อไปได้จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกใช่จะเหมือนที่พระองค์คิดไม่นั้นนะคะอันนี้พระพระนางมัทรีก็ได้กล่าวต่อนะคะตรงนี้ในบทนี้นะคะพระนางมัทรีก็เลยตัดพ้อว่าตั้งแต่เกล้ากระหม่อมฉันเนี่ยตามมาอยู่ที่นี่พระองค์ได้ทอดพระเนตรมาแต่ก่อนแล้วกระหม่อมฉันเนี่ยได้ทำอะไรที่ไม่ดีที่ไม่สมควรบ้างไหมพระองค์จึงกล่าวว่ากระหม่อมฉันให้เจ็บใจเหลือเกินนะคะอันนี้เป็นการตัดพ้อต่อพระเวสสันดรนะคะ มาดูบทนี้นะคะจะมีข้อความที่ว่ามัทรีนี้เป็นข้าเก่าแต่ก่อนมาดั่งเงาตามพระบาทา นะคะอันนี้ก็จะเป็นบทที่ เป็นอุปมาโวหารนะคะมีการเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งค่ะพระราชสมภารนะคะอันนี้หมายถึงพระราชาผู้ออกบวชนะคะเป็นคำที่พระนางมัทรีใช้เรียกพระเวสสันดรค่ะ ในบทนี้นะคะพระนางมัทรีก็กล่าวต่อว่าขอพระองค์ลองคิดดูนะคะ ว่า มัทรีเนี้ยอยู่รับใช้พระองค์มาตลอดเหมือนดั่งเงาเนี่ยมีคนไหนบ้างไหมนางคนไหนบ้างที่ติดตามพระองค์มามาดูแลรับใช้พระองค์นะมาตัดพ้อต่อว่าพระเวสสันดรนะคะ ต่อมาค่ะมีคำศัพท์คำว่าปลิ้นปลอกนะปลิ้นปลอกนั้นก็หมายถึงใช้อุบายนะคะล่อลวงเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายของตนเองนะคะ มีข้อความอีกข้อความหนึ่งค่ะมัทรีสัตยาสวามิภักดิ์รักผัวเพียงบิดาก็ว่าได้อันนี้ก็เป็นการใช้ภาพพจน์อุปมานะคะว่ารักสวามีเหมือนกับบิดานะคะเป็นการเปรียบเทียบนะความรักนะคะและมีอีกคำหนึ่งค่ะคำว่าตระตรากตระตรำอันนี้เป็นการเล่นคำแบบสะบัดสะบิ้งก็คือมีกลุ่มเป็นกลุ่มคำนะคะที่มีเสียงสั้นเสียงยาวเสียงสั้นเสียงยาวอย่างนี้นะคะ มาถอดความสำหรับบทนี้นะคะพระนางมัทรีก็ตัดพ้อต่อว่า ก็มีแต่นางมัทรีอยู่คนเดียวเนี่ยที่ดื้อนะคะที่ไม่รู้จักคิดหนีเอาตัวรอด มัทรีเนี่ยมีแต่ความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระสวามีเหมือนบิดาก็ว่าได้ ถึงจะลำบากยากเย็นยังไงก็ต้องไปหาผลไม้มาให้พระองค์อ่ะในบทนี้นะคะถอดความต่อนะคะว่าตรงไหนที่มันรกเลี้ยวนะนางก็จะซอกซอนเข้าไปเนี่ยจนเนื้อหนังถูกน้ำข่วนนะเป็นริ้วรอยโลหิตไหลย้อยยังไงก็ต้องการที่จะเอาผลไม้มาให้ลูกให้พระสวามีให้ได้นะคะต่อค่ะในบทนี้นะคะจะมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งคำว่า
ปริพาสนา
มีความหมายว่าบริภาษหรือว่ากล่าวโทษค่ะมีอีกประโยคนึงนะคะประโยคที่ว่ากตะเวทีเป็นไม้เท้าก้าวเข้าสู่ที่ทางทดแทนอันนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำว่าเป็นเห็นไหมคะก็คือเป็นการใช้ภาพพจน์อุปลักษณ์ก็คือเปรียบความกตเวทีของพระนางมัทรีนั้นเป็นไม้เท้านั่นเองที่จะคอยช่วยเหลือดูแลพระเวสสันดรนะคะมาดูนะคะถอดความบทนี้ก็มาว่า พระนางมัทรีก็ตัดพ้อต่อว่าไม่มีใครอาภัพเหมือนมัทรีอีกแล้วเนี่ยโปรดปราณีมัทรีด้วยเถิดมัทรีเป็นเพื่อนยากจริงๆแต่พระองค์ยังมาค่อนติงบริพาทมัทรีได้ลงคอไม่คิดเลยถึงพระองค์จะสงสัยในตัวมัทรีความกตเวทีของมัทรีนั้นก็จะเป็นไม้เท้าที่จะคอยทดแทนพระคุณพระองค์อยู่ในบทต่อมามีประโยคที่ว่าอุปมาแม้นเหมือนสีดาอันภักดีต่อสามีรามบัณฑิตนะกับอีกประโยคนึงว่าปราณประหนึ่งว่าศิษย์กับอาจารย์เห็นไหมคะอันนี้จะเป็นการใช้อุปมาอันแรกก่อนนะคะที่ว่าอุปมาเหมือนสีดาภักดีต่อสามีรามบัณฑิตนะคะอันนี้ก็จะเปรียบนะเป็นการเปรียบเทียบความกตัญญูของและภักดีของพระนางมัทรีนั้นเหมือนกับสีดาที่ภักดีต่อพระรามนะคะ ส่วนอันนี้ศิษย์กับอาจารย์ก็เป็นอุปมานะคะที่เปรียบเทียบความกตัญญูและภักดีของพระนางมัทรีเหมือนศิษย์ที่กตัญญูต่ออาจารย์ค่ะ นะคะ มีอีกประโยคหนึ่งที่บอกว่า ขอพระองค์จงทรงพระกรุณาโปรดซึ่งโทสานุโทษกระหม่อมฉันมัทรีแต่ครั้งเดียวนี้เถิดบทนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าพระนางมัทรีจะตัดพ้อต่อว่าพระเวสสันดรยังไงนะคะแต่นางก็ไม่ทรงถือโกรธนะคะแล้วก็ยังทูลขอโทษนะคะที่กลับมาช้าตรงนี้แสดงให้เห็นถึงว่าพระนางนั้นจงรักภักดีต่อพระเวสสันดรนะคะอันนี้ก็ถอดความออกมานะคะในบทนี้ว่าที่พระนางมัทรีบอกว่าพระนางมัทรีนั้นมีความกตัญญูภักดีต่อพระเวสสันดรเปรียบเสมือนกับสีดาที่ภักดีต่อพระรามผู้เป็นสวามีเปรียบเหมือนศิษย์กับอาจารย์ พระคุณเอ๋ยหากมัทรีได้ทำผิดกลับมาค่ำมืดในวันนี้ ขอพระองค์ทรงพระกรุณายกโทษให้มัทรีด้วยเถิดนะคะบทต่อมาค่ะนะคะ จะมีคำว่าสะอึกสะอื้นอันนี้ก็เป็นการเล่นคำแบบสะบัดสะบิ้งนะคะ อ่ะมีคำว่า ปริมณฑลนะคะปริมณฑลนี้หมายถึงพื้นที่โดยรอบนะคะในที่นี้หมายถึงอาณาบริเวณ และอีกคำหนึ่งค่ะต้นว่านะต้นว่านั้นเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะผลสุกสีม่วงดำรับประทานได้นะคะแล้วก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ ลักษณะของต้นว่าค่ะนี่นะคะเป็นลูกลูกผลลูกว่านะคะจะมีผลสีดำนะคะ อ่ะถอดความในบทนี้นะคะพระนางมัทรีนะคะกราบทูลอะไรไปนะคะพระเวสสันดรก็ไม่ตอบกลับอะไรเลยยิ่งทำให้พระนางมัทรีนั้นโศกเศร้าร้องไห้สะอึกสะอื้นนะคะแล้วก็ถวายบังคมลาออกไปเพื่อจะไปตามหาสองกุมารนะคะโดยมีแสงจันทร์ที่ส่องสว่างไปทั่วพระนางมัทรีนะคะก็เดินเดินเดินไปแล้วไปหยุดอยู่ที่ใต้ต้นว่านะคะบทต่อมานะคะในประโยคที่ว่าใบชอุ่มประชุมช่อเป็นฉัตรชั้นดั่งฉัตรทองนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพพจน์อุปมานะคะซึ่งเปรียบใบของต้นว่าที่เรียงเป็นชั้นๆเหมือนฉัตรทอง ซึ่งฉัตรเนี่ยนะคะจะหมายถึงเครื่องสูงชนิดหนึ่งมีรูปคล้ายร่มนะคะที่ซ้อนกันขึ้นไปเป็นชั้นๆชั้นบนจะมีขนาดเล็กกว่าและชั้นล่างก็ลดหลั่นกันไปโดยลำดับนะคะสำหรับแขวนและปักหรือตั้ง หรือเชิญเข้ากระบวนแห่เป็นเกียรติยศค่ะ อันนี้คือฉัตรนะคะรูปฉัตรนะคะเห็นไหมคะข้างล่างจะใหญ่แล้วก็ลดลดหลั่นขึ้นไปจนเล็กนะคะ ถอดความมานะคะก็พระนางมัทรีนะคะจึงกล่าวว่าต้นหว้านี้ช่างงดงามเหลือเกินด้วยกิ่งก้านมากมายใบก็เรียงรวมกันเป็นชั้นๆเหมือนกับฉัตรทอง นะคะ บทต่อมานะคะจะมีประโยคที่ว่าน้ำค้างที่ขังให้ไหลลงหยดย้อยเหมือนหนึ่งน้ำพลอยพร้อยพร้อยอยู่พรายพรายอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นการเล่นคำซ้ำค่ะนะและก็ใช้ภาพพจน์อุปมาก็คือน้ำค้างที่หยดลงมาแวววาวเหมือนน้ำน้ำพลอยพลอยก็คือเป็นอัญมณีนั่นเองนะคะที่มันแวววาว ต่อมาค่ะงามดั่งไม้ปาริชาติในเมืองสวรรค์นะคะอันนี้ก็เป็นภาพพจน์อุปมาเช่นกันนะคะเปรียบความงามของน้ำค้างที่หยดลงมาเหมือนคนเนี่ยเอาเศษแก้วนั้นมาโปรยรอบๆปริมณฑลในอาณาบริเวณนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่าปาริชาติอีกคำหนึ่งนะคะปาริชาตินั้นนะคะก็ คือต้นไม้ประจำสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในบทนี้นะคะเมื่อถอดความมานะคะก็พระนางมัทรีก็มองไปว่าเห็นแสงจันทร์เนี่ยส่องมาต้องน้ำค้างที่กำลังไหลหยดย้อยแสงแวววาวนะเหมือนน้ำน้ำงามของพลอยที่เป็นอัญมณีนะคะที่งดงามมากเหมือนกับกรวดทรายที่ต้องแสงแวววาวอยู่ใต้ต้นหว้า นะเหมือนกับมีคนเอาเศษแก้วมาโปรยรอบๆเอาไว้ที่มันแวววาวขึ้นมา เหมือนกับต้นปาริชาติที่ปลูกอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ช่างงดงามเหลือเกินในบทต่อมาค่ะจะมีประโยคที่ว่า พระพายลำเพยพัดมาฉิวเฉื่อยเรไรและรี่เรื่อยร้องอยู่ริงริงนะคะในบทนี้นะคะในข้อความนี้ก็มีการเล่นสัมผัสพยัญชนะเห็นไหมคะมีคำว่าพายเพยพัดนะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือฉิวกับเฉื่อย กลุ่มหนึ่งก็มีเรไรระรี่เรื่อยร้องริงเห็นไหมคะนี่เล่นสัมผัสพยัญชนะนะคะในบทนี้นะคะซึ่งถอดความมาบอกว่าลูกรักของแม่เจ้านั้นเคยมานั่งมานอนมาเล่นรับลมเย็นๆตรงนี้อย่างสนุกสนานเลย ลมพัดมาเสียงเรไรร้องริงริงแต่ลูกของแม่ทั้งสองไปอยู่เสียที่ไหนล่ะ บทต่อมานะคะมีข้อความที่ว่าห้อยโหนโยนชิงช้าชวนกันแกว่งไกวแล้วเล่นไล่ปิดตาหา อันนี้นะคะก็มีเล่นสัมผัสพยัญชนะเหมือนกันนะคะมีชุดแรกก็เป็นห้อยโหนนะคะมีชิงช้า ชวนนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการแกว่งไกว นะแล้วก็มีแล้วเล่นไล่นะจะเห็นได้ว่าบทคำครวญพรรณนาของพระนางมัทรีนั้นจะมีวรรณศิลป์เยอะค่ะในการเล่นสัมผัสพยัญชนะแล้วก็วรรณยุกต์สระด้วยนะคะ อ่ามาอันนี้นะเห็นไหมคะมี
การเล่นเสียงสัมผัสสระ
ด้วยค่ะเล่นสัมผัสนะคะคำว่าโหนกับโยนเห็นไหมคะคำว่าตากับหา นะคะ ค่ะเมื่อถอดความออกมาในบทนี้นะคะพระนางมัทรีก็พรรณนาว่าเห็นแต่ไทรทองที่แผ่กิ่งก้านใบรากนี่ห้อยระย้าไปหมดเลยนะเจ้าเคยมาห้อยโหนแกว่งชิงช้าอยู่ตรงนี้แล้วมาเล่นปิดตาไล่จับกันที่หลังพระอาวาสแห่งนี้นะคะบทต่อมานะคะมีคำศัพท์ว่าโบกขรณีนะคะโบกขรณีนั้นแปลว่าสระบัวนะคะมีอีกประโยคนึงค่ะ น้ำเอ๋ยเคยมาเปี่ยมขอบเป็นไรจึงขอดข้นลงขุ่นหมองอันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อลางร้ายที่ว่าความผิดปกติของธรรมชาตินะคะน้ำที่เคยเต็มเปี่ยมแต่ก็ขอดลงนะนอกจากนี้ค่ะเป็นการใช้ภาพพจน์บุคคลวัตด้วยค่ะที่ว่าน้ำเนี่ยแห้งนะคะแล้วก็ขุ่นหมองขุ่นหมองคืออารมณ์ขุ่นหมองค่ะนะเพราะน้ำขุ่นหมองมีอารมณ์ขุ่นหมองนั่นเองอันนี้เป็นบุคคลวัตนะคะในบทนี้นะคะเมื่อถอดความออกมานะคะบอกว่าเจ้าเนี่ยเคยมาเล่นน้ำที่สระบัวแห่งนี้นะพระนางมัทรีก็เดินไปรอบๆแล้วก็รำพึงรำพันนะว่าน้ำเอ๋ยเคยเต็มเปี่ยมแต่ทำไมวันนี้จึงขอดลงและดูอารมณ์นี่ขุ่นหมองจังเลยนะพระนางมัทรีพรรณนานะคะถึงความผิดปกติ มาบทนี้นะคะจะเห็นได้ว่าทั้งบทนี้นะคะจะปรากฏเป็นในเรื่องของความเชื่อเรื่องลางร้ายนะคะ พระพายเจ้าเอ๋ยเคยมาพัดต้องกลีบอุบลผ้ากลิ่นสุคนขจรรสมารวยรื่นเป็นไรจึงเสื่อมหอมหายชื่นไม่เฉื่อยฉ่ำฝูงปลาเอ๋ยเคยมาผุดคร่ำดำแฝงฟอง บ้างก็ขึ้นล่องว่ายอยู่ลอยเลื่อนชมแสงเดือนอยู่พรายพราย เป็นไรจึงไม่ว่ายเวียงวน นะในบทนี้นะคะเป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องลางร้ายนะคะมาต่อนะคะเราในบทนี้เมื่อถอดความออกมานะคะพระนางมัทรีก็คร่ำครวญก็บอกว่าลมเจ้าเอ๋ยเจ้าเคยพัดเอากลิ่นหอมของดอกบัวมาแต่ทำไมวันนี้ไม่มีกลิ่นหอมนี้มาอีกเลยล่ะ ฝูงปลาเอ๋ยเจ้าเคยดำผุดดำว่ายขึ้นล่องชมแสงเดือนแต่ทำไมวันนี้จึงไม่ว่ายขึ้นมาเหมือนเดิม มาดูบทต่อไปนะคะจะเห็นได้ว่ามีประโยคที่ว่า นกเจ้าเอ๋ยเคยบินลงไล่จิกเหยื่อทุกเวลาวันนี้แปลกเปล่าตาแม่แลไม่เห็นอ่ะอันนี้ก็เป็นความผิดปกติของธรรมชาตินะคะที่เป็นความเชื่อเรื่องลางร้าย ถอดความออกมานะคะพระนางมัทรีก็รำพันต่อว่านกเจ้าเอ๋ยเคยบินลงมาจิกเหยื่อแต่ทำไมวันนี้ไม่เห็นเลย แล้วลูกของแม่เอ๋ยเจ้าเคยมาเที่ยวเล่นที่นี่แต่วันนี้แม่ไม่เห็นลูกเลยเห็นแต่สระบัวที่ว่างเปล่าวังเวงเหลือเกิน ต่อมาบทต่อมานะคะก็ถอดความออกมานะคะว่าพระนางมัทรีนะคะจึงเดินเที่ยวตามหาลูกไปทุกหนทุกแห่งตามป่าเขาสมทุมพุ่มไม้นะคะป่ายุงยางต้นไม้ใหญ่ต่างๆก็เดินไปทั่วเลยนะคะ มาบทต่อมาค่ะจะเห็นว่ามีคำว่าพนัสแปลว่าป่าดงพงไพรนะคะ ต่อมาค่ะในประโยคที่ว่าแดนดงเย็นเยือกเงียบสงัดเหงา นะคะอันนี้ก็มี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
เห็นไหมคะคำว่าแดนดง เย็นเยือก เงียบสงัดเหงา ค่ะต่อมาค่ะคำว่าดูว่าว ดูว่าวก็คือเป็นชื่อนกชนิดหนึ่งนะคะตัวผู้มีสีดำส่วนตัวเมียมีสีน้ำตาลค่ะแล้วก็ จะเล็กกว่ากาเล็กน้อยนะคะบางทีก็มีลายจุดขาวๆต่อมาค่ะมีคำว่าสำเนียงเสียงอันนี้ก็มี
การเล่นเสียงสัมผัสสระ
นะคะคำว่าเนียงกับเสียงมีคำว่าทเวศนะคะทเวศแปลว่าการคร่ำครวญในบทนี้นะคะถอดความมาว่าบอกว่าพระนางมัทรีก็อยู่ในป่าเนี่ยบอกว่าในป่านั้นอากาศเย็นเยือกเงียบสงัดได้ยินแต่นกดูว่าวร้องก้องไปอยู่ทั่วป่า พระนางมัทรีได้ยินเสียงแว่วมาก็คิดว่าเป็นเสียงของสองกุมารร้องขานรับพระนางอยู่ พระนางมัทรีจึงรีบเดินเข้าไปดูแต่ก็เห็นเพียงแค่สัตว์สี่เท้าที่นอนกันอยู่นางก็ยิ่งเศร้าใจนะคะแล้วก็ถอดถอนหายใจออกมา บทต่อมาค่ะมีประโยคที่ว่าดวนดวนและดุ่มเดินเมินมุ่งระเมาะไม้มองหมอกเห็นไหมชัดเจนเลยค่ะ
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
นอกจากนี้ค่ะมีการเล่นคำอับพาสนะคะก็คือคำว่าดะดุ่ม นะคะ ต่อมาค่ะประโยคที่ว่าย่างเหยียบเกลียบกรอบก็เหลียวหลังอ่าอันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกัน
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
คำว่าย่างเหยียบ แล้วก็เกลียบกับกรอบก็ นะคะแล้วก็เหลียวหลัง มี
การเล่นเสียงสัมผัสสระ
คำว่าเหยียบกับเกลียบนะคะมีการเรียงเสียงธรรมชาติค่ะคำว่าเกลียบกรอบนะคะ แล้วก็มี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
คำว่าหวาดแว่วว่าแล้วก็มี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
อีกจุดหนึ่งนะคะคำว่าเงาโงกเงื้อมแล้วก็อีกจุดหนึ่งมี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
เช่นกันแลเหลือบ นะคะลายเลื่อม แล้วก็ มีอีกชุดหนึ่งก็คือให้ นะคะ เห็น นะคะอันนี้ค่ะในบทนี้นะคะถอดความมาว่าพระนางมัทรีนะคะจึงรีบเดินอย่างเร่งรีบนะพอได้ยินเสียงเกรียบกรอบตรงไหนก็หันไปมองนะคะได้ยินเสียงแว่วออกมานะนึกว่าเสียงลูกนะคะบ่นงึมงำอยู่ในพุ่มไม้พระนางมัทรีก็มองเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่แล้วก็หายไปต่อไปนะคะจะเห็นได้ว่ามีคำนี้ค่ะเป็นบทอาขยานด้วยนะคะสมเด็จอรไทยเธอเที่ยวตะโกนกูกูนะคะอันนี้เป็นการเลียนเสียงธรรมชาตินะคะหรือว่าสัตพจน์นั่นเองในบทนี้นะคะก็จะถอดความมาได้ว่าพระนางมัทรีนั้นร้องตะโกนก้องไปทั่วป่าเลยนะด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตานะแล้วก็ตรัสว่าเวลาป่านนี้แล้วจวนจะสิ้นคืนแล้วเนี่ยจะค่อนรุ่งแล้วนะคะพระนางมัทรีเริ่มคร่ำครวญอีกแล้วนะคะบทต่อมาค่ะจะพบคำว่า พระพายลำเพยพัดมาเรื่อยๆอยู่เฉื่อยฉิว อ่ะอันนี้มี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
พายเพยพัดนะคะแล้วอีกชุดหนึ่งรี่เรื่อยอีกชุดหนึ่งนะคะเฉื่อยฉิวนะแล้วก็มี
การเล่นเสียงสัมผัสสระ
ด้วยนะคะเล่นสัมผัสสระก็คือคำว่าเรื่อยกับเฉื่อย นะคะอ่ะต่อมาค่ะทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ มี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
คำว่าดาวเดือนอีกชุดหนึ่งก็เคลื่อนคล้อยแล้วก็อีกชุดหนึ่งลงลับนะคะ แล้วก็มี
การเล่นเสียงสัมผัสสระ
ด้วยนะคะคำว่าเดือนกับเคลื่อน มาดูต่อนะคะมีอีกประโยคนึงหลับก็กิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยียทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรังอันนี้มี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
คำว่ากลิ้งกับกลับเกลือกนะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คำว่ายัวกับเยียนะมี
การเล่นเสียงสัมผัสสระ
คำว่าหลับ กลับนะคะแล้วก็ตัวกับยัวนะคะอ่าแล้วก็ทั้งนกหกนะก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรังนะคะมี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
คำว่างัวเงียเหงาเงียบแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็รวงกับรัง
การเล่นเสียงสัมผัสสระ
ก็มีคำว่านกกับหก นะคะ ค่ะมาดูต่อนะคะมีเห็นไหมคะมีคำว่าลิงเห็นไหมคะลิงเนี่ยเห็นไหมฝูงลิงข้างบางชนีเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่ามีสัตว์อยู่กี่ชนิดคะลองนับดูก่อนเนาะมีตัวแรกก็คือลิงนะคะลิงเนี่ยก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเราเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะรูปร่างคล้ายคนปกติอยู่บนต้นไม้นะคะแล้วก็มีหลายชนิดมากนะมีทั้งลิงลมลิงแสมนะคะคนก็จับมาเลี้ยงแล้วมาฝึกได้นะคะแล้วเอามาเล่นละครลิงบ้างอะไรบ้างนะคะ อ่ะมีรูปลิงนะคะให้ดู ต่อไปค่ะ ค่างค่ะ ค่างนี้ก็เป็นชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะลักษณะคล้ายลิงขนสีเทาหรือดำ ลำตัวแขนขาและหางจะยาวกว่าลิงทั่วๆไปกินใบไม้และผลไม้ค่ะ อันนี้ก็รูปร่างของ ค่างนะคะเห็นไหมคะขาแขนจะยาว ต่อไปค่ะ บ่างนะคะบ่างนี้ก็เป็นชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดรูปร่างคล้าย กระรอกค่ะแต่มีหนังนะคะที่เป็นพังผืดสองข้างของลำตัวตั้งแต่คอไปถึงปลายนิ้วเท้านะคะและปลายหาง สำหรับใช้กางออกมาคล้ายปีกแล้วก็ใช้ถลาร่อนจากที่สูงมายังที่ต่ำได้ค่อนข้างไกลด้วยขนนุ่มนะคะสีน้ำตาลคล้ำนะหรือน้ำตาลจางๆนะคะเป็นหย่อมๆแล้วก็มีเล็บโค้งแหลมเอาไว้ใช้ปีนป่ายต้นไม้นะคะอันนี้คือบ่างเห็นไหมคะจะมีพังผืดเป็นพังผืดออกไปนะคะ ต่อไปค่ะ ชะนีค่ะชะนีนะคะก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะแขนยาวมากไม่มีหางขนยาวนุ่มเดินตัวตรงได้นะคะแล้วก็ห้อยโหนอยู่ตามต้นไม้สูงๆร้องเสียงดังนะคะแล้วก็เสียงร้องเนี่ยแสดงถึงอาณาเขตของแต่ละคู่แต่ละชนิดที่มีเสียงร้องที่ไม่เหมือนกันแล้วก็กินผลไม้และใบไม้เป็นอาหารนะคะอันนี้ก็คือรูปร่างของชะนี นะคะเห็นไหมคะจะมีลิงมีค่างมีบ่างมีชะนีสี่ชนิดค่ะมาถอดความบทนี้นะคะบทนี้ก็บอกว่าลมพัดมาเรื่อยๆแต่แม่เนี้ยอ่อนแรงเหลือเกินนะทั้งดาวดวงเดือนอะไรต่างๆก็เคลื่อนคล้อยลงรับไม้ไปแล้ว กำลังแม่ก็สุดแล้วนะคะสุดกำลังที่แม่จะตามหาเจ้าในเวลานี้ดูฝูงลิงค่างบ่างชะนีก็นอนหลับกลิ้งเกลือกกันอยู่ รังนกต่างๆก็เงียบสนิทเลยนะคะ ต่อมาค่ะบทต่อมานะคะจะเห็นว่ามีคำว่าเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวศนะคะอันนี้ก็มี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
เซซังเสาะแสวงนะคะอีกชุดหนึ่งก็แห่งห้องหิมเห็นไหมคะ มี ร่ำเรียกพิไรร้องนะก็มี
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
มีคำว่าเยื้องย่องค่ะเห็นไหมคะก็
การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ
เยื้องย่องยกย่างเหยียบนะคะค่ะในบทนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นถ้อยคำรำพันนะโดยใช้คำซ้ำว่าสุดจะเห็นว่ามีคำสุดอยู่ตรงที่ต่างๆเยอะแยะเลยนะคะเพื่อที่จะเน้นย้ำแสดงให้เห็นความทุกข์ของมัทรีนะคะทั้งหมดทั้งจิตใจของพระนางมัทรีเลยนะคะ ค่ะบทนี้นะคะก็จะถอดความมาได้ว่าแม่เนี่ยเที่ยวตามหาลูกจนทั่วป่าเลยมองไปจนสุดสายตาหูก็พยายามฟังเสียงของลูกแต่ตะโกนร้องเรียกยังไงก็ไม่ได้ยินเสียงตะโกนจนสุดเสียงก็ไม่มีเสียงลูกเดินจนสุดฝีเท้าแล้วก็ไม่พบลูกเลยจนแม่นี่หมดปัญญาคิดอะไรไม่ออกแล้วพระนางก็ตรัสออกมานะคะว่าเจ้าดวงมณฑาทองบทอันนี้คำนี้นะคะ เป็นการใช้ภาพพจน์อุปลักษณ์นะคะซึ่งเปรียบว่าดอกมณฑาทองนั้นเปรียบเป็นกุมารทั้งสองนะคะ ดอกมณฑาทองนะคะเคยเห็นไหมคะลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้พระนางมัทรีก็บอกว่าหรือว่าลูกทั้งสองของแม่ จะมีอันเป็นไปเหมือนที่แม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อเรื่องเราจะมาหยุดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนต่อในเนื้อเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน